มาแล้ว ห้องสมุดประจำของเรา ที่นี่แหละ กลับด้านนี้หน่อย เป็นที่ที่เราชอบมาอ่านหนังสือ ที่นี่เป็นที่เดียวในเมืองเลย ที่เราอยากจะมาอ่านหนังสือ อย่างแรกเราก็ต้อง เปิดดูก่อนที่ว่า มีหนังสืออะไรบ้าง เอ้า นี่ไงหนังสือที่เราอ่านไว้เมื่อคืน ลืมเลยเนี่ย เออเราอ่านจบแล้วนี่ เป็นหนังสือของตรีมูรติ ไหนดูซิใครเป็นผู้สร้าง อ่า ไม่ได้อะ นี่เอง โอเคงั้นเราก็ต้องเอานี่ไปเก็บแล้วแหละ เราจะเก็บไว้ไหนล่ะ เนี่ยไม่รู้เราเก็บไว้ตรงนี้เนี่ยรอเขาเก็บเถอะเราไม่รู้ที่เก็บหรอก ว่าไงเจ้าทน มานี่เลยเดี๋ยวเราให้อาหาร ชึบเจ้าทน มานี่นะ อึ๊บ นี่อาหาร เดี๋ยวตอนเที่ยงจะมาให้ใหม่นะ โอเค ตอนเนี้ยนะ เราคิดว่าเราพร้อมออกเดินทางแล้ว แต่ นั่นน่ะสิ มันคงจะยากพอสมควรเลย ถ้าเราจะไปหาท่านพระศิวะ งั้น เราก็ต้อง เตรียมตัว อย่างแรก เราจะต้อง กลับไป กัน ที่เนี่ยคือบ้านเพื่อนเราจะดักรอเขา เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราอะจะชอบจ้องมองเพดานไปถึงไหน แต่เราต้องหยุดนิสัยได้แล้ว จ้องมองเพดานบ่อยเกินไปแล้ว เราก็ต้องรอเพื่อนอยู่ตรงนี้ ฮะ อ่ะเบื่อแล้วเราไม่มาแล้ว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วก็แฮปปี้มายี่สิบเก้า
งั้นเดี๋ยวตอนนี้
แฮปปี้ก็มา
เรามาทำงานก่อนดีกว่า งานของเรา น่าจะง่ายพอสมควรเลยแหละ นี่ปลูกไป มาปลูกไปปลูกมาแล้วเราก็จะได้อยู่ตรงอย่างนี้ ว้าว แล้วเราก็ งานของเราจะทำปุ๋ย ยากนะเนี่ย เราจะลองดูทั้งหมดนี้เลย ว่าเราจะได้อย่างน้อยสักกี่อันอะ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้จะล่อนายซะหน่อย เจ้าแกะ แต่นายมาหาเราแล้ว เพราะงั้น เราขอเนื้อให้หน่อยได้ไหม ไม่ได้งั้นเหรอ โอเค งั้น เราก็ทำปุ๋ยไป เอาจริงสิ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
ล้างหน้าแปรงฟันหรือยังน่ะ
แล้วก็เอามาใส่อย่างนี้
แล้วนะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย มันยังไม่เต็มอีกเหรอ
ห้อนนี้
เราใช้ดอกไม้เยอะเกินไปแล้วนะ ไม่เป็นไร เราเอาแบบแปลงนี้ด้วย แล้วก็ไปสอดไว้ในนั้น ในที่สุดก็ได้ปุ๋ยที่สาม ต้องการอีกไม่กี่อย่าง ปลูกเพิ่มให้เขา แล้วก็ไปทำปุ๋ยเพิ่ม ได้แล้วปุ๋ย ครบสี่อันแล้วที่เราต้องการ
ก่อนมันอยู่แรง
ฝนตกแล้ว เราต้องรีบเข้าบ้าน ขอเข้าหน่อยครับ เยี่ยมเลย เราชอบมาอ่านหนังสือที่นี่นะ แล้วก็เลยเช่าบ้านที่นี่ไปเลย
กำก็มือหาเลย
เดี๋ยวเรามานอนที่นี่ เราต้องนอนหลบฝน
มันยาวอ่ะก่อนอ่ะ
เดี๋ยวฝนหยุด เราก็ออกไปทำธุระเหมือนเดิม ก็ นี่มันอะไรเนี่ย ว้าว เราถอดจิตออกมางั้นเหรอเนี่ย เราสำรวจไปดีกว่า โห บ้านหลังนี้ มีปลูกพืชแปลกๆด้วย ไม่ได้การเราต้องศึกษาแล้วว่ามันคือพืชอะไร
ว่า
โห
มันก็มันก็นอนกิน
แล้วก็ว้าว
แม่
นิสัยสองหลังคาของเรา
ก็อยู่แม่
มันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
พ่อมันก็อยู่ยายก็อยู่แม่ก็อยู่สองสามคน
เราเห็นแล้ว เขาเป็นนักปรุงยานี่เอง คนเจ้าของบ้านนี้
ไปตั้งปูนตั้งบ้าน
นั่นอะไรเนี่ย เขาไม่ใช่คนปรุงยานี่นะ ต้องเป็นโจรแน่ๆวิธีการ ตอนนี้เราต้องหาวิธีการเอาเขาออกไป แต่ก่อนอื่น เราขอสำรวจก่อนดีกว่า
ช่วยบ้านเลย
โห นี่คือต้นอะไรเนี่ย
แม่ไปทำงาน
ไม่อยู่กับเพื่อนเลย
อย่างเพราะว่ามันก็ต้องล้างสวดมนต์เนี่ยยังหลายอย่าง
เราคงต้องรอมันโตแล้วสินะ ขี้เกียจอะ เอา ปุ๋ยออกมา
แม่มันอยู่
ปุ๋ยของเรา
อยู่ก็เลยไป
เออ
แม่
เออ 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 ใส่ปุ๋ยไม่ได้ อ๋อ แต่เพราะเราถอดจิตอยู่แน่ๆเลย เราต้องไปจัดการโจรนั่นแล้ว
บอยก็อยู่ไปทำงานก็สบาย
เรากลับมาที่เตียงเหรอเนี่ย เมื่อวานนี้ฝันแปลกๆแฮะ เดี๋ยวนะ ฝนมันตกไปตั้งนานแล้วนี่ สงสัยมันจะแค่อีกสิบห้านาที ที่มันจะ แถมเมื่อคืนนั้นก็ มันดูเหมือนจะเป็นคืนคืนนะ ไม่รู้แล้วแหละ นี่เราก็ต้อง เราไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้ว โอ้ เดี๋ยวต้องเอานี่ไป ทำตามที่เราเห็นแน่ๆ นี่ไง เห็นต้นนี้จริงๆ เหมือนเราจะเห็นต้นนี้จริงๆแฮะ เราต้องรอต้นนี้โตใช่ไหม ระหว่างนี้เราจะไปทำงานประจำก่อนดีกว่า
ไปว้ามันมันไป
ตอนนี้เราพร้อมแล้วแหละ เราต้องไปจัดการเจ้าโจรนั่น โอ๊ย อะไรเนี่ย โอ๊ยตกเหวเลย
ไปก็ไปที่ไหน
แม่
ไปอยู่คุณหมอ
เราก็เห็นมันในฝันใช่ไหมล่ะ
เล่พุ่น
ใช่นะสิ เราเห็นมัน
เออเวลาติดนกเขาก็เอาแม่มัน
ต้อง เอาดีๆ
นกเขาพุ่น
ครั้งนี้
นกเขาก็มีเอาเข้าพอเขาก็ห้องอยู่ตั้งนอกห้องก็เปิดประมาณนอกพอ
ฮะ เนื้อซอมบี้งั้นเหรอ แต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะ มันเป็นไปอย่างนี้ไปได้ยังไง
จริงเหรอเอาไป
นี่ไม่ใช่บ้านที่เราเห็นในฝันนี่นะ
มันก็ไม่ใช่ตันตื่นมันนั่นน่ะ
หรือว่าจะเป็นหลังนี้
หมอว่ามันเป็นนะหมอ มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็ไม่ใช่
เขาก็จะดึงแป๊บแป๊บเดียวเขาก็จะลืมตาแป๊บแป๊บเดียว
หรือว่าจะเป็น ฮะ ใช่ หลังนี้แหละ เป็นหลังนี้แหละในฝัน
โมโล
และนี่ เราต้องขอยืมหูดหน่อยนะครับ
แล้วมันก็ต้องมันก็ผวา
เราต้องเอาไปดูซิว่าไอสิ่งที่หน้าตาเหมือนหูดนั่นมันคืออะไร เราต้องไปศึกษาต่อแล้ว เออ แล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย ฝั่งหนึ่ง
สอนก่อน
น่าอับอายจริงๆ ช่างเป็นอะไรที่น่าอายจริงๆ ฮะ เชือกนั้นเหรอ ครับคุณผมเห็นคุณ คุณรู้ไหมครับว่าเชือกนี้เป็นของใคร อ๋อ ของคุณเองเหรอ นี่เลยครับ ผมคืนให้ ผมไปแล้วนะ แตงโมก็ออกผล เราไปเก็บแตงโมดีกว่า อึ๊บ เดี๋ยวนะ แตงโมงั้นเหรอ อ๋อใช่ นี่มันคือแตงโม เราจำลักษณะมันได้เลย เราต้องเอาแตงโมนี่ไปแลก เป็น ทอง เราอยากเห็นแตงโมทองมา และอยากสร้างมันด้วย คุณครับผมขอแลกแตงโมนี่หน่อยได้ไหมครับ จากกับทอง ที่คุณขโมยมาเออไม่ใช่ดิ ที่คุณเอ่อนั่นนะครับ ที่คุณมี ได้เลย แต่ต้องเป็นแตงโมสามอัน ผมมีอยู่แล้วครับ เฮ้ย แตงโมมันหายากมากนะ มันอยู่ในป่าดงดิบเลยนะ เอ่อ ไม่ครับ อยู่แถวแถวหมู่บ้านนี่ เฮ้ย ถ้าเราขโมยเม็ดแตงโมมา มันจะต้อง เป็นอะไรที่ ทั่วมากๆแน่ๆ มันทำให้เรารวย รวย รวย คิดอะไรเหรอครับ เอาเปล่าจะไปแล้ว อืมไม่เอาแตงโมเลยด้วย ถือว่าเราแลกกันแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปบ้านเขาอยู่ไหนเนี่ย น่าจะหลังนี้ละมั้ง ไม่ใช่อะ ไม่ใช่เลย ถือว่าเราแลกกันแล้ว นี่แหละบ้านเขา
เรื่องการเรื่องการเล่นไฟฟ้าปกติใช่ไหม
คงงั้นแหละ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครพูดน่ะ เราไม่เข้าใจ ถือว่าเราแลกกับเขาก็แล้วกัน
แลกอะไรนะ
งั้น นี่ น้ำมา เราก็จะ โอ้ย ตาย เริ่มจะหิวแล้วสิ โอ้ย แตงโม หัวเน่าก็ได้ มา เราจะกลับแล้ว เราอยากเห็นแตงโมทองสักครั้ง อย่างแรกทุบทองนี่ไปก่อน คงจะทำยากน่าดูเลย เราต้องทำมันออกมาให้ได้ โยนมันลงพื้น คือเราดูโง่มาก ตอนที่เราไม่รู้ว่าเราต้องใช้โต๊ะคราฟอย่างเนี้ย <laughs> แล้วก็นึกว่าเทพเจ้าจะประทานพรให้เราสร้างอย่างนี้ได้ แล้วเราก็ได้จริงๆ แตงโมทอง เราต้องปรุงยาแล้ว อยากรู้จังถ้าใส่เข้าไปจะเป็นยังไง ปรุงเสร็จแล้วมันได้เป็นน้ำยาแห่งความประหลาดเนี่ยเหรอ ใกล้แล้ว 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 มันใกล้จะออกมาแล้ว นี่ไม่ใกล้เลยสักนิดนะเนี่ย โอเค มันเริ่มจะแย่แล้วแหละ เร็วสิ เร็วๆสิ เร็วๆสิ พอดีเลย เหอ น้ำยาอะไรเนี่ย ประหลาดดีแท้ เรากินอาหารกันดีกว่า หิวอ่ะ เดี๋ยวนะ มันมาหาเราเหรอ มันอยากกินบีทรูทใช่ไหมล่ะ ให้มันสักหน่อยดีกว่า โอเค ตอนนี้แหละ เราก็จะต้อง ออกตามหาแล้ว คืนนี้แหละที่เราจะออกเดินทาง เราจะออกเดินทางเริ่มคืนนี้เลย ลงบันไดไป แล้วเราก็จะเจอกับเสียงดัง
ที่ชื่อว่า
คืนนี้น่ากลัวเกินไปเรากลับเข้าไปในห้อง โอ้ยตาย ทำไมเสียงมันใกล้เราขึ้นมา
เออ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 
น่ากลัวจัง น่ากลัวเกินไป เสียงนั้นหยุดไปแล้วเหรอ โอเค เราต้องออกเดินทางแล้ว ดีเลย โอ้สวัสดีแมงมุมตัวน้อย แกคงอยากได้นี่ ไม่เป็นไรแมงมุมน้อย ฮะ เดี๋ยวนะ เจ้าตา เจ้าอะไรนะ เจ้าทันหายไปไหนแล้ว เจ้าทัน เจ้าทัน อ๋อ สงสัยเจ้าทันจะหายใจไม่ออกตาย ให้เราหาเราออกเดินทางแล้วแหละ ขอไว้อะไรกับเจ้าทันด้วยนะ โอเค เราก็ต้องเริ่มออกเดินทาง หาพระอิศวร เราเอาดอกไม้ไปบูชาด้วยดีกว่า เราต้องเดินหาเขาไกลลาด ลาดอยู่ทางทิศตะวันออกใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องออกเดินทาง